สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการพอดแคสต์ของเราอีกครั้ง วันนี้ผมจะพาทุกท่านไปทำความรู้จักกับพระพุทธรูปปางหนึ่ง ซึ่งเป็นที่เคารพศรัทธา และเป็นพระพุทธรูปประจำวันเกิดของผู้ที่เกิดในวันพุธกลางวัน นั่นก็คือพระพุทธรูปปางอุ้มบาตรครับ หลายท่านคงเคยเห็นพระพุทธรูปในลักษณะนี้บ่อยครั้ง เป็นภาพของพระพุทธองค์ในท่ายืน พระหัตถ์ทั้งสองประคองบาตรไว้เบื้องหน้า แต่เคยสงสัยไหมครับว่า ที่มาของพุทธลักษณะอันงดงามและเปี่ยมด้วยความสงบนี้ มีเรื่องราวความเป็นมาอย่างไร เรื่องราวของพระพุทธรูปปางอุ้มบาตรนั้น ต้องย้อนกลับไปในพรรษาที่สอง หลังจากที่พระพุทธองค์ได้ตรัสรู้แล้วครับ ในครั้งนั้น พระองค์ได้เสด็จพร้อมด้วยพระอรหันตสาวกสองหมื่นรูป เพื่อไปโปรดพระประยูรญาติณกรุงกบิลพัส อันเป็นบ้านเกิดเมืองนอนของพระองค์ การเสด็จกลับไปครั้งนี้ เป็นที่ตื่นเต้นยินดีของพระเจ้าสุทโธทนะ พระพุทธบิดาและเหล่าพระประยูรญาติทั้งหลายเป็นอย่างยิ่งครับ ทุกคนต่างเฝ้ารอคอยการกลับมาของเจ้าชายสิทธัตถะ ผู้ซึ่งบัดนี้ได้กลายเป็นพระบรมศาสดาเอกของโลก เมื่อพระพุทธองค์เสด็จถึงกรุงกบิลพัส พระเจ้าสุทโธทนะและเหล่าเชื้อพระวงศากยะ ได้จัดที่ประทับไว้ให้ณนิโครธาราม แต่ด้วยทิฏฐิมานะและความถือตัวว่ามีอาวุโสกว่า บรรดาพระญาติผู้ใหญ่ต่างคิดในใจว่า เจ้าชายสิทธัตถะอายุน้อยกว่าเรา เป็นหลาน เป็นลูกของเรา จึงได้แต่นั่งนิ่ง ไม่ยอมถวายบังคม พระพุทธองค์ทรงทราบถึงความคิดนั้น จึงทรงแสดงพุทธานุภาพด้วยการเหาะขึ้นไปบนอากาศ แล้วแสดงยมกปาฏิหาริย์ คือการบันดาลให้ท่อน้ำและท่อไฟพวยพุ่งออกจากพระวรกายในเวลาเดียวกัน ทำให้เกิดเป็นภาพที่น่าอัศจรรย์ใจอย่างยิ่ง เมื่อพระเจ้าสุทโธทนะได้ทอดพระเนตรเห็นปาฏิหาริย์นั้น ก็บังเกิดความเลื่อมใสในทันที พร้อมกับยกพระหัตถ์ขึ้นถวายบังคมเป็นคนแรก เหล่าพระประยูรญาติที่เหลือ จึงได้คลายทิฏฐิมานะและถวายบังคมตามกันทั้งหมดครับ หลังจากเหตุการณ์นั้น ในวันรุ่งขึ้น ซึ่งเป็นธรรมเนียมของพระภิกษุสงฆ์ที่จะต้องออกบิณฑบาตเพื่อโปรดสัตว์ แต่ปรากฏว่าไม่มีผู้ใดนิมนต์พระพุทธองค์และพระสาวกไปฉันภัตตาหารที่วังเลยครับ เพราะพระเจ้าสุทโธทนะและพระญาติทั้งหลายยังคงเข้าใจผิด คิดว่าพระพุทธองค์เป็นถึงราชโอรส เป็นกษัตริย์ คงไม่เสด็จออกไปเดินบิณฑบาตตามท้องถนนให้เป็นที่เสื่อมเสียพระเกียรติ และได้เตรียมภัตตาหารไว้รอที่พระราชวังแล้ว แต่สำหรับพระพุทธองค์แล้ว การออกบิณฑบาตคือพุทธกิจ คือกิจวัตรอันประเสริฐของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทุกพระองค์ เพื่อเป็นการโปรดเวไนยสัตว์ให้ได้มีโอกาสทำบุญสร้างกุศล ดังนั้นในตอนเช้า พระองค์จึงทรงบาตรแล้วเสด็จออกบิณฑบาตไปตามถนนในกรุงกบิลพัส พร้อมด้วยเหล่าพระสาวก ภาพของพระพุทธองค์ในสมณเพศกำลังอุ้มบาตรเสด็จไปตามท้องถนน ทำให้ชาวเมืองกบิลพัสแตกตื่นเป็นอย่างมากครับ บ้างก็ตื่นเต้นยินดีที่ได้เห็นพระบารมี บ้างก็ประหลาดใจว่าเหตุใดเจ้าชายผู้สูงศักดิ์จึงต้องมาเดินขออาหารเช่นนี้ ข่าวนี้ได้แพร่ไปถึงพระราชวังอย่างรวดเร็ว เมื่อพระนางยโสธราพิมพา พระชายาของเจ้าชายสิทธัตถะทรงทราบเรื่อง ก็รีบไปทูลพระเจ้าสุทโธทนะด้วยความร้อนพระทัย พระเจ้าสุทโธทนะเมื่อได้ฟังดังนั้น ก็ทรงตกพระทัยและเสียพระทัยเป็นอย่างยิ่ง รีบเสด็จออกจากวังไปยังเส้นทางที่พระพุทธองค์กำลังบิณฑบาตอยู่ทันที เมื่อเสด็จไปถึง พระองค์ได้ตรัสกับพระพุทธเจ้าด้วยความน้อยพระทัยว่า ทำไมท่านจึงทำให้เราต้องอับอายเช่นนี้ การเดินขออาหารไปตามบ้านเรือนเช่นนี้ ไม่ใช่ธรรมเนียมของวงกษัตริย์ของเราเลย พระพุทธองค์จึงตรัสตอบพระบิดาด้วยน้ำเสียงอันสงบว่า มหาบพิตร ตถาคตกำลังปฏิบัติตามวงของพระพุทธเจ้าทุกพระองค์ การออกบิณฑบาตนี้เป็นพุทธประเพณี จากนั้นจึงทรงแสดงธรรมโปรดพระพุทธบิดา จนพระพุทธบิดาได้ดวงตาเห็นธรรม บรรลุเป็นพระโสดาบันในครั้งที่ได้ฟังธรรมนั้นเอง หลังจากนั้นพระเจ้าสุทโธทนะจึงได้กราบทูลอาราธนาพระพุทธองค์และพระสาวกทั้งหมดให้เข้าไปรับภัตตาหารในพระราชวัง และนี่เองครับ คือที่มาของพระพุทธรูปปางอุ้มบาตรซึ่งเป็นอนุสรณ์แห่งการเสด็จออกบิณฑบาตเพื่อทำลายทิฏฐิมานะของเหล่าพระประยูรญาติ และเพื่อแสดงให้เห็นถึงความอ่อนน้อมถ่อมตน และความเสมอภาคในฐานะสมณะ ที่ไม่ว่าจะมีชาติกำเนิดสูงส่งเพียงใด ก็ยังคงต้องปฏิบัติตามพระธรรมวินัยอย่างเคร่งครัดครับ สำหรับผู้ที่เกิดวันพุธกลางวัน การได้สวดมนต์บูชาพระปางอุ้มบาตรเชื่อว่าจะช่วยเสริมมงคลในด้านความสำเร็จ ความราบรื่นในการทำงานและการดำเนินชีวิต มีคนคอยอุปถัมภ์ค้ำชู เหมือนดังที่พระพุทธองค์ทรงได้รับภัตตาหารจากผู้คนด้วยความศรัทธานั่นเองครับ เรื่องราวของพระปางอุ้มบาตรจึงเป็นเครื่องเตือนใจเราทุกคนได้เป็นอย่างดีครับว่า ความอ่อนน้อมถ่อมตนนั้น เป็นคุณธรรมอันประเสริฐที่จะนำมาซึ่งความสำเร็จ และความเมตตาจากผู้อื่นเสมอ จากเรื่องราวของพระพุทธองค์ที่ทรงอุ้มบาตรออกโปรดสัตว์ เพื่อให้ผู้คนได้มีโอกาสในการให้ทานและสร้างบุญกุศล การให้ที่ประเสริฐที่สุดอย่างหนึ่งที่พระพุทธองค์ทรงสรรเสริญไว้ก็คือ การให้ธรรมะเป็นทาน ซึ่งชนะการให้ทั้งปวงครับ และสำหรับท่านผู้ฟังท่านใด ที่กำลังมองหาโอกาสในการสร้างมหากุศล ด้วยการพิมพ์หนังสือสวดมนต์แจกเป็นธรรมทาน ไม่ว่าจะเพื่อถวายวัด ให้ญาติโยมได้นำไปสวดมนต์ หรือแจกเป็นของชำร่วยในงานบุญและงานฌาปนกิจ ซึ่งเป็นของระลึกที่ได้ใช้ประโยชน์จริง ได้บุญกุศลทั้งผู้ให้และผู้รับ ผมขอแนะนำโรงพิมพ์สบายปริ้นท์ครับ ที่โรงพิมพ์สบายปริ้นท์เรามีบริการรับพิมพ์หนังสือสวดมนต์ในราคาพิเศษ เริ่มต้นเพียงเล่มละ เก้า บาทเท่านั้นครับ พร้อมบริการใส่รายนามผู้จัดทำและจัดส่งให้ทั่วประเทศไทย เรามีหนังสือสวดมนต์ให้เลือกหลากหลายรูปแบบ ไม่ว่าจะเป็นหนังสือสวดมนต์สากล หนังสือสวดมนต์ล้านนา หนังสือสวดมนต์สำหรับนักเรียน หนังสือสวดมนต์พระปริตรสิบสองตำนาน หนังสือสวดมนต์ทำวัดเช้าเย็น หรือจะเป็นแผ่นพับสวดมนต์ขนาดใหญ่ เราก็มีพร้อมบริการครับ การมอบหนังสือสวดมนต์ถือเป็นการมอบแสงสว่างทางปัญญา เป็นความสุขที่ยั่งยืนทั้งต่อผู้ให้และผู้รับครับ สำหรับท่านผู้ฟังท่านใดที่สนใจสามารถติดต่อโรงพิมพ์สบายปริ้นได้เลยครับ เรามีทีมงานผู้มีประสบการณ์ด้านงานพิมพ์และงานออกแบบมากกว่า สิบห้า ปี พร้อมให้คำปรึกษาครับ ติดต่อเราได้ที่เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ เก้า ห้า หก แปด ห้า สี่ สี่ หนึ่ง หก หรือทาง ไลน์ แอดมาได้เลยที่ ไลน์ ไอ ดี แอดไซน์ สบายปริ้น นะครับ ผมขออนุญาตสะกดอีกครั้ง มีเครื่องหมาย at sign ข้างหน้า แล้วตามด้วย S B U Y P R I N T หรือท่านสามารถสแกน คิว อาร์ Code ที่ปรากฏอยู่บนหน้าจอคลิปนี้ได้เลยครับ สำหรับวันนี้ต้องขอขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามรับฟังกันมาจนจบครับ หวังว่าเรื่องราวของพระปางอุ้มบาทในวันนี้ จะเป็นทั้งความรู้และข้อคิดดีๆให้กับทุกท่านนะครับ แล้วกลับมาพบกันใหม่ในตอนหน้า สวัสดีครับ